ยังไม่ได <like it> <faced> ้ถามก็ไปตอบข้างในไลยแล้วนะฮะก็ไว้ตอบเคค่ะอาไฟแม่หนูมีไฟสุดตัวเออดีด้ีน้องสาวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดาราชื่อดังที่สุดของ visitor NQ เหมือนประช็กประชันแสงมาเลยเป็นดาราชื่ดังแสงมาเลยยังไงบ้าง ก็นั่นแหละค่ะเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของ N.T. Broadband ค่ะก็เป็นเครือข่ายนะคะคมนาคมแห่งชาติที่พร้อมเชื่อมโยงทุกอากาศให้ทุกคนค่ะก็คือจากที่โบได้ดูแบบพวกโปรโมชั่นต่างๆค่อนข้างคุ้มเลยก็เลยถามผู้บริหารว่าท่านได้อะไรจากตรงนี้เพราะว่าคือ1ปีอย่างเงี้ยรายปีอย่างเงี้ยสองพันกว่าบาทอย่างเงี้ยเป็นรายปีนะพี่ปกติละรายเดือนก็หนักแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็คุ้มมากจริง อยากให้ทุกคนได้ลองมาศึกษากันดูค่ะที่เซนทรัลนะคะเขามีเป็นแบบว่าตอบรับให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกกันมีกิจกรรมให้เล่นเยอะเลยค่ะแล้วก็เน็ตเร็วด้วยใช่ไหมคะพี่บอกค่ะใช่ค่ะมี1,000ต่อ600้อยเขาเรียกว่าเมกะเมกะบิตซูเปอร์เซอร์เมกะบิตซูเปอร์เซอร์นล่ะฮะ M เมก่ะค่ะพี่จริงๆมันสะดวกสบายมากตอนที่เราอยู่ต่างประเทศเพื่มาใช้ติดต่อศึกษาก็คือเขาเรียกว่าไม่ติดขัดละกันค่ะสามารถเชื่อมต่อเชื่อมโยงได้ทุกที่ทั่วโลกเลยค่ะไม่ติดสุด ไม่กระตุกไม่กระตุอกตอยู่แล้วเน็ตเราดีเน็ตเราแรงจะเรียนออนไลน์อะไรที่ไหนก็ได้นะใช่ใช่เรียนอะไรที่ไหนก็ได้เลยก็คือครบพันครบเครื่องได้ทุกที่ทุกเวลาคย่างในทัวโฆษณาเป็นไงบ้างวันนี้สวยมไ่ได้หลาเวอร์ช่นค่ะมีสามเวอร์ชันให้รับชมค่ะวันนี้พุ่มกลับก็บมาด้วยนะคะก็เป็นคนคุณหน้าคุตากันอยู่แล้วนะคะก็ได้มาร่วมงานกันก็เขาได้ตีความของคำว่ NT า NT กับวงรรดารวมกันได้ออกมาว่าดีมากๆเลยค่ะ ฝากอนที้อนเซิสเตอร์คนสวยด,ดังนนปริงนุน้ยพูดนุ้ยพูดก็พ,ดพี่นุ้ยแก้งไงเราดังจริงสาธุสิงจัดจิบนั่นแหละค่ะฝาก NT นไว้ด้วยนะคะทุกคนเป็นเครือขายล่าสุดที่อยากให้ทุกคนได้มาลองใช้กันค่ะเพราะว่าโปรโมชั่นเ่ยหรือว่าแพ็กเกจเ่ยคุ้มมากๆเลยครับ <c oughs> มา ปีนี้มีอะไรบ้างผลงานที่เราจะได้เห็นโบเมดดาเออเดี๋ยวจะมีเรื่อง Overacting ค่ะใน n e t f l i x ค่ะใช่แล้วก็จะมีภาพยนตร์เรื่องสมิงเขาขวางค่ะเล่นกับคุณนัเด็กกิมิยะนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ค่ะแล้วก็มีภาพละครค่ะแสดงว่าปีนี้ก็ได้เห็นหน้าที่โบทงดงปีเลยปีนี้ก็จะได้เห็นอยู่บ้างค่ะเห็นไม่หายไปไหน แล้วก็จะมีปีหน้าด้วยเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ี่อาจะเริ่มถ่ายปีนี้ไม่หมดปีหน้าปีละบอกเพราะว่าในเพราะว่ามันมีโปรเจกต์ที่เริ่มถ่ายในปีนี้ใช่ไหมถ้าเริ่มถ่ายปีนี้มันจะได้ออนปีหน้าเห็นว่ามีผลงานขงีอะไรด้วยปีนี้ละบอกหรอคะใช่ใครบอกมาเขาถามมาใครไคมเขาถามเธอเขามีไหมอ๋อมีไหมยังยังไม่ทราบเป็นความลับเขาบอกว่าเขาบอกมาแล้วว่าเป็นของพี่อ้อมหรอ จะเล่นหรือเปล่าอ่าต้องมาดูเรื่องเวลาอีกคีนึงหา,อ,าอย่าอย่าเพิ่งฝันทองแต่ถ้าคู่กับพี่อะไรเป็นยังไงบ้างสม,มุิที่ต้องคู่กันสม,มุดได้คูดก็ดีค่ะดีดีใจเลยเพราะว่าอยากได้เจอกันทุกวันเผลมนกเล่นด้วยกันเนะ่ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเราเราผ่านการเล่นด้วยกันมาแล้วหนึ่งอย่างคือ MV นะ music video, เนาะมิวสิกวิดีโออะไรก็ก็น่าจะโอเคแหละพี่พี่เล็กเขาเก่งอยู่แล้วเราก็ต้องศึกษาจากเขากังวอนมาเข้าฉากไหนจะทำรู้สึกแบบว่ามัน เข้าฉากเกลียดกันนะสิพี่จะทำลงหรอเพราะในอะมัน่วานขนาดนี้สงสารเขาเคาน่ารักเกินกว่าจะเกลียดน่าต่ำเกินเกินทำบ้าข้างร้านเนี้ยลงไมดีจิสมมุติสมมติตอนนี้บทมันไม่ออกมาแต่สมมติถ้าต้องเล่นกันจริงๆเราอยากเล่นบทไหนกับอะไรโอ้โหจริงๆจริงๆถ้าอยากเล่นจริงอยากเล่นคอมเมดี้กับนางเพราะว่าเซนตลกเรามันค่อนข้างเข้ากัน ใช้มันลงตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบเป็นไปได้ก็ดราม่าเหรอคะเออเลิฟซีนเลิฟซีนเหรอแล้วก็คอยตามเออเลิฟซีนอเลิฟซีนไม่รู้บ,รบ้าหรือเปล่าใครเข้ามาเลิฟซีนกันเอยอ่างมันตลกนี่คือในชีวิตประจำวันมันตลกไม่พอลหรอมันไม่พอมคอนเทนต์ท<ว>ุก <END> วันนี้คอนเทนต์ไม่พอคอนเทนต์เราไม่ได้สร้างด้วยบางทีมันมาหา กูยิ่งเถามเลิฟซีนอะ่ะกวนมันมถ้าต้องเล่นด้วยกันจริงๆไม่ไม่กังวลเพราะสุดท้ายถ้าเราเข้าคาแรคเตอร์มันก็คือคาแรคเตอร์แหละใครจะเอาตัวจริงมาเล่นวะก็คือเราแยกแยะใช่แยกแยะแยกแยะใช่ใช่พอพอ,พอถึงเวลาทำงานคู่เหมือนตอนถ่ายเออ่แบรนด์คาเทียอย่างเงี้ยค่ะมันก็ก็คือคาแรคเตอร์หนึ่งเหมือนกันนะอออะไรเเงี้ยมันก็เลยดูรู้สึกว่าถ้าทำถ้าทำงานด้วยกันก็น่าจะไม่ยากอะไม่กังวล เขาเป็นอะไรกังวลมาที่ต้องต้องร่วมงานกันในพานธ์ของละครเออไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขากังวลคนหนักใจหรือหปาซึ่งซึ่งเราอาจจะได้เห็นปลายปีนี้ไม่ร um ู้ค่ะต้องมาเช็คคิวกันอีกทีเออรบกวนฝากเช็คคิวด้วยนะะอะไรล่ะคะรอคิวไปโอ้พี่เล็กก็ถ่ายภาพยนตร์อยู่ใช่การสารภาพโปก็ เยอะอือเหมือนกันหาโบต้องไปกับพี่เล็กก่อนใช่ใช่ก็เข้าป่ากันเลยต้องไปต่างจังหวัดด้วยก็น่าจะแบบแบ่งชิ้นยัดแต่ก็ต้องรอดูก่อนว่าจะเล่นเล่นกับพี่เล็กหรือว่าเล่นเล่นกับใครใช่เล่นเล่นกับพี่เล็กก็อน<ช>ินดี well ค่ะ <Welcome S 3> ไม่ไม่ติดข่ดอะไรน้อเรื่องแบบโอ้ทำเถอะเดี๋ีวใครจะไปกล้าพูดว่าติดล่ะเออเดี๋ยวว่าจะมีปัญหาติดแฟนติดแฟนค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างกับรู้ไปของเขาแบบอ๋อแบบต้ง เก้าใจได้หน่ยหลงเตงอะเนาะไปแบบหลงเตงช่องภายในเธอรู้ไหมว่าลุกนั้นมันกลายเป็นมือยปรแล้วให้เขามากไปนะดีแล้วค่ะอย่างน้อยเป็นลุกออกมาแล้วคนแฮปปี้ชอบในสิ่งที่เขาทำก็ดีใจแล้วสำหรับเราสิเป็นประสบการณ์แบบนี้มาเราไม่ได้เห็นมือโปรเลยก็เท่ดีนะเป็นอะไรใหม่ๆแบบช่วงแรกๆจะไม่ชินเวลาเขาไม่อยู่ใกล้ๆจะแบบไครวะอ๋อพี่เล็กอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติเราจะเห็นเงามีผมมีอะไรไงแบบ งกบล็อกเลยอ่ะมีไปทำอะไรมีไ<อ><อ>ปแกล้งทำไหมมีมีบ้างอะไรคะแล้วคือแต่งรูปเปลี่ยนเขาจะไม่พาเราไปกินอะไรเลยหมายหมายถึงว่าอะไรแต่งแล้วออกอ๋อขอบคุณ,ค,ณค่ะก็ดูแลตัวเองกันทั้งคู่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็มีอ๋อสิ่งของสิขข่งสารเข้าบ้างที่เป็นแบบตัวช่วยเราอะไรงเี้ยค่ะ่แตแบบไม่ใช่พาไปกินพาค่ะพาไป แต่ว่าอาหารที่เขาทานก็จะแบบว่าดีขึ้นอะย่าเง้ยแบบดูแลสุขภาพมากขึ้นเพราะว่าพี่เล็กก็ต้องขอด้วยเพราะภาพปรยน์ที่เขาเล่นต้องแบบเป็นคนไม่มั่นใจเป็นคนแบบก,กินอาหารไม่ได้แพ้อาหารอะไรเงี้ยซึ่งเขาไม่แพงไงเขาชนะตลอดไม่แต่เราก็ลงไปเยอะ <c oughs> ด้นก็ลงประมาณหนึ่งค่ะให้ให้สุขภาพเิีูน ก็มีคนเขาชอบถามงว่าถ้าโปผพอรจะเป็นยังไงทำให้ดูแล้วนะทำให้ดูแล้วนะคะแล้วได้ช็อตนิดนึกแต่ชอบที่มาส่งนี้สำหรับเราเนี่อลิฟหัวเหืออะไรเงี้ยชอบหมดที่เป็นเขาโอ้โหมันแก้วันทายแล้วน้องใช่รับหมดที่เป็นเขาววันทายนี้ถามเลยเป็นยังไงบ้างเต็มตัวแค่ไหนทำงานรับงานก่อนแล้วก็อาจจะมีกินข้าวกันนิดหน่อยเพราะยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นสีน้ำสีเล็บ เปลี่ยนเตรียมเปลี <diction aries> ่ยนไหมเหลือยังไงก็เหมือนจะสวยอยู่นะสีเว็บอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนอะฮะเอออีกหลายปีเลยล่ะผมรู้สึกอย่างไรบ้างปะเพราะเวนไทา์ทีไรมันก็จะมีความเป็น M V P สำหรับคู่เราหรอพี่เพคนจะจับตามองว่าดอกไม้กี่พันอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอาจจะไม่เยอะมากเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจค่อนข้างแย่เศรษฐกิจค่อนข้างแย่ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่กล้าที่จะเออรีเควสอะไรเยอะก็แล้วแต่พี่ข่าว่าจะให้อะไร แค่อยู่ด้วยกันก็โอเคแล้วพี่เขาก็กวนหรือเปล่าว่าเดี๋ยวเอาอะไรมาเดี๋ยวโบย่าได้หมดปีนี้ไม่เอาอะไรก็ได้เก็บตังค์ซื้อแหวนไว้เนี่ยคนก็ได้เราเรียกเขาแพงหรือเปล่าล่ะไม่แพงก็รีเควสไปละเออเหรอรีเบสได้เหรอยังไงถ้าจะแต่งกับโบย่าดาต้องเท่านี้เท่านี้ี่หลังก่เก็บยังไงทำไมทำไมมันต้องรีเควสยังไงมันสเปซของเราอะแหวนอะไม่มีอะไรหรอกพี่หนูก็พูดไปเรื่อยไไขขนนนนาาดดหหฮะ ก็ให้อยากให้ผู้ชายเขาเดินเข้ามาถามว่าโบมีแฟนหรือยังอ่ะก็ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าขนาดต้องเท่าไหร่ถ้าเล็กมากเขาก็ต้องดูใกล้ๆถ้าใหญ่หน่อยเขาก็ต้องเห็นใกล้ๆโอเคมีแฟนเขาจะให้เขาสักตตาไปเลยถ้าแต่ตาต้องใส่ไว้อย่างนี้หรอใช่ะอ๊อ้เม็ดใหญ่มากเลยอะไรอย่างตอนที่ไปถ่ายแบบด้วยกันมีการลองให้เขาดูมั้ยว่นี่ครับโบใส่ใส่มีไหมอ๋อรู้กันอยู่แล้วค่ะเรื่องไซส์แหวนเพราะว่าเป็นคนชอบซื้อจิวเวลรี่ทั้งคู่ก็จะรู้กันอยู่แล้ว เป็นเพรก็ได้ปลอยก็ได้ค่ะใชอบชอบอยู่แล้วที่เป็นเครื่องประดับอะไรเงี้ยแต่เขาดูใจเราใช่ไหมรู้เพราะเราส่งเห้เขาดูตลอดจิ้มเลยจิ้มเลยเรื่องเราก็แบบโอ้ยแบบนี้สวยนะพี่อะไรเงี้ยเออน่าสนใจแค่ถามเออเป็นแบบปรยเป็นการปรยถามแล้วพี่ยงไหน้าพี่ก็ตอบมาแบบว่าพี่เขาอ่านแล้วพี่เขาก็ อ่านแล้วไม่ตอบบ้านก็มีคือตัดเด็ดคือไม่ได้ใช้ N T ใช่ไม่ยอมใช้ N T ไงในกระตุกแต่ความรักไม่สะดุดนะคะเราก็ส่งตลอดเราชอบแต่บางทีก็ไม่ได้ส่งอะไรเราก็แค่รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เราเห็นแล้วมันสวยดีถ้าพี่ชอบแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยมีทั้งแบบผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยเราก็อยากรู้ว่าไลฟ์สไตล์เขาน่าจะตรงกับเราหรือเปล่าก็ส่งส่งไปส่งไปก่อนเผื่อจะเข้ารอบบ้างใช่เผื่อจะมีแบบ เออไปผีวงนี่สวยอะไรแล้วจำไว้อะไรเงี้ยทำวันทายนี่คือล็อกคิวเรียบร้อยแล้วล็อกไว้ค่ะช่วงเย็นช่วงเย็นเดี๋ยวเจอกันเพราะจริงๆริงทำงานด้วยกันก่อนยังไม่กันเนี่ยความหลับแตกปะเนี่ยปะคองไทยมากสิครับตะบึงไข่เมื่อไม่รู้เลยแล้วทำงานเสร็จแล้วก็คือไปกินข้าวกันต่อใช่ใช่เดี๋ยวไปข้าวต่อค่ะก็ให้เขาหน่อยให้วันเขาหน่อยเพราะไม่ค่อยได้เจอกันเจอกันน้องทำไมเราช่วยกันใหม่ ต่างจังหวัดทั้งคู่ด้วยค่ะของก็แบบไปนู่นการของเขาก็จะไปสมัครการอะไรแบบนครนายกอะไรเงี้ยก็ต้องค้างไม่เจอใช่คิดถึงน้าแตงแตงเสกไม่ไหวเสกตัวหัวใหม่ตาอ่ะอ่ะอ่ะสตาร์ที่ดำสตาร์ที่ดำมันเกิดอะไรขึ้นไม่มองหน้าไม่อยากอะไรนะมองหน้านี่เห็นปะไม่ติดตามเราจริงไม่ติดตามเราจริงเศร้าอ่ะ สิบเจ็ดนี้รู้แน่เพราะเขาบอกมาสิบเจ็ดนี้นะคะรู้แน่ว่าทำไมโบถึงต้องขึ้นจอดำเออบอกชื่อจอมดาบมาได้ไหมตอบให้มันแับอะไรนัดติดตามบอกเว่าเราอยู่กานมานานพอเห็นอย่างนี้คนต้องมาถามเพิ่มเอาทำไมต้องต่อได้ดา เอาใหม่นะ5ตี3 2โสตอรที่ยังอันนั้นมันคืออะไรคือม,มันมันมีมันมีอยู่อยู่สิ่งนึงค่ะพี่ที่แบบ <laughs> เขาบอกว่าโบแบบไม่สวยโบมีมีตำหนิบนใบหน้าอะไรเงี้ยแบบมีคนอคติกับสิ่งที่หนูเป็นอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าไม่ชอบตรงไหนก็อเออก็มาวงเลยละกั <laughs> <laughs> นอะไรเงี้ยแบบหน่ <laughs> อยอ,ะอ่ะ <laughs> ก็ตู้ครบ้างเนี่ยขอโทษลูงหน้าเลยละกันถ้าแบบเออทำให้เข้าใจผิดอะไรขอโทษละกันแต่ว่า17เจเจอแน่กลัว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 ผ่านไยไหมค่ะ่านว่าไม่ผ่านดะะาค่ะต้งใช้เสียงลองูปค่ะไม่หงเอาง่ายๆนะไม่ติดตามกับจริงแล้วก็ลงอยู่แต่ไม่ลงรูปตัวเองลงรูปลูกชาย ลูกชายคนล่าสุดก็บอกว่าไปเลือกตั้งแล้วนะคะทาไมจะไม่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง่ะคะพี่รอบนี้สนุกจะตายก็คือยืนออว่าออกไปออกมาแล้วค่ะออกมาแล้วออกมาแล้วก็คือไปถามที่เขาเรียกว่าอะไรขู่หาได้เลยว่ายืนคุยกับป้าหนึ่งท่านนานมากเพราะแถวยาวมากราโบวไปใช้สิทธิ์ตอนเช้ายังไม่ทันตกค่ะพอขึ้นรถก็คือตกเลยหนูก็เลยแบบเฮ้ยคน มาเลือกตั้งทำไมฝนตกวะใครเป็นคนทำฝนอะไรหรือเปล่าไม่มีไม่มีมันอาจจะเป็นแบบว่าความผิดพลาดเรื่องสภาพอากาศแน่นอนแต่ทุกคนก็ได้ออกมาใช้เสียงเสียงการในฐานะคนไทยก็ได้ทำหน้าที่ตัวเองจบแล้วใช่ก็แฮปปี้แล้วนดะขอบคุณค่ะขอบคุณติดต่อการค้าดาราค่ะเป็นดาราอยู่ค่ะดาราขันข่าดาราขันข่าอยูลูกขอบคุณที่ทำมืออย่างนี้นะคะเปล่าเอ้โหการขนย้ายแถวหนึ่งนะลูก ้ออยูซ่า้ออยูซ่าหมอว่ามีสาวามีมีเอาแม่ได้ปะเนี่ยวันหมอวันหมอมียาต่อครับมียาตอเอาคุณบ้าคุณบ้านมาเหรอคะัสดีค่ะ